นั่นคือโยมต้องกำลังทำตัวนะถอนออกจากไอ้ห้าตัวนี้ทั้งหมดเลย เราก็ไม่ใช่จิตมโนวิญญาณไม่ใช่เราเห็นไหมท่านจึงบอกวิญญาณเป็นอนัตตามีเป็นร้อยพระสูตรเห็นไหมอ่า นั้นจิตก็เกิดดับ ละหุปริวัตตังจิตนี้เป็นละหุปริวัตตังเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วเห็นนะ แต่ละคำแต่ละคำที่พระเจ้าใช้เนี่ย มันคือสังคตะทั้งนั้นดังนั้นจิตที่บริสุทธิ์ผ่องใสได้มาครองไม่มี สภาพเดิมของเราทุกคนคือสัตว์ สัตว์แปลว่าผู้ยึดติดในเมื่อหลุดพ้นจากการยึดติดอ้าวเรียกสัตว์ได้ไหม ไม่ได้ก็ก็ก็ไม่ยึดแล้วอ่ะจะเรียกผมผู้ยึดทำไมอ่ะใช่ไหม ก็ต้องเรียกว่าเป็นผู้หลุดพ้นถูกต้องไหมจึงมีคำว่าวิมุตติญาณทัศนะวิมุตติแปลว่าหลุดพ้นญาณก็คือความรู้ความรู้ว่าหลุดแล้วเดิมเราเคยยึดว่านี่เป็นจิตและจิตไปตั้ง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 ตรงนี้เป็นเราหมดเลย พอจิตหลุดพัว ก็คือวิมุตติหลุดหลุดมาพัว ไอเนี้ยไอความว่างตรงเนี้ยมันเป็นตัวที่รู้เพราะไอพวกนี้มันเป็นธาตุตามธรรมชาติมันไม่รู้เรื่องอะไรมันไม่ใช่ชีวิตมันเหมือนดินนะหยิบดินมารู้เรื่องมาไม่รู้เรื่องหยิบอากาศมาอากาศไม่รู้เรื่องจิตก็ไม่รู้เรื่องอะไรแค่สว่างมาดับไปสว่างมาดับไปนะเออคือสัตตานังตัวเนี้ยคือคนที่รู้ทุกเรื่องใช่ไหมแต่พอมันหลุดพ้นแล้ว มันก็ไม่ ไม่ถูกเรียกว่าสัตว์แล้วไม่ได้ถูกเรียกผู้ยึดติดมันคือวิมุตติญาณทัศนะ นะอ่าผู้รู้ในการหลุดพ้นเห็นไหมอ่าเพราะหลุดไอ้นี่เลยรู้ว่าอ๋อหลุดแล้วชาติสิ้นแล้ว ใช่ไหม ชาติสิ้นแล้วการเกิดสิ้นแล้วการไปตั้งอาศัยเพื่องอกเนี่ยเมล็ดพืชงอกเนี่ยสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ ใช่ไหมพระเจ้าพูดคมไหมชัดทุกอันใช่ไหมกิจที่จะทำเพื่อให้หลุดเนี่ยไม่มีแล้วพอแล้วแต่กิจอื่นมีไหมมี พระทัพพระเป็นพระอรหันต์ก็มาบอกพระเจ้าขอเป็นผู้แจกแบ่งของสงฆ์อะไรก็ว่าไป ทำกิจอื่นเพื่อประโยชน์มหาชนส่วนรวมใช่ไหมแต่กิจสำหรับท่านเพื่อจะหลุดจบแล้ว ไม่มีอะไรต้องทำใช่ไหมจริงไหมเนี่ย ดังนั้น อนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ในสังคตะเท่านั้น อสังคตะไม่มีอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีเพราะไม่มีตั้งแต่เกิดเมื่อเกิดไม่มีธรรมอันเป็นเหตุไม่มีธรรมที่เกิดมาแต่เหตุมีไม่ได้ ใช่ไหม เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะการดับไปสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปนี่ไงอิทัปปัจจยตาใช้ด้วยทั่วโลกธาตุเลยเห็นไหม แล้วธรรมชาติเนี้ยต้องเปลี่ยนไหม ไม่ต้องเปลี่ยนอากาลิโกจริงไหมอดีตจริงไหมจริง อนาคตจริงไหมจริงปัจจุบันจริงไหม มันจริงตลอดกาลนี่เป็นธรรมะที่ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องปรับปรุงอากาลิโก เข้าใจไหม ถ้าคนไม่เข้าใจธรรมะตรงนี้จะคิดว่าธรรมะพระเจ้าต้องปรับปรุงไม่ต้องคุณเข้าใจผิดคุณยังไม่รู้จักธรรมชาติ ที่มันใช้ได้ตลอดกาล และปริพาชกมีแบบนี้ไหม นะ ปริพาชกมีอาการเหมือนกันไหมโกรธสุขทุกข์มีไหมมี มีตัณหาไหมปริพาชกคนตระกูลสูงมีไหมตระกูลต่ำมีไหมคนในอดีตมีตัณหาไหม ลูกเราจะเกิดมามีตัณหาไหมหรือว่าเกิดมานิ่งทื่อหมดเลยใช่ไหม มันมีหมดมันเหมือนกันเอาโยมรู้ได้ยังไงมันยังไม่เกิดนะเฮ้ยประเมินได้มีปัญญาเว้ย ใช่ไหมนี่เรียกว่าญาณหยั่งรู้เพราะโยมรู้ปฏิจจสมุปบาทถูกต้องไหมนั่นนะเห็นไหม ญาณทัศนะเกิดขึ้นแล้ว